กระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีภารกิจหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของประเทศ ทั้งในด้านดูแลการค้าในประเทศ และการส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ โดยได้กำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของประเทศในระยะสั้นและระยะยาว ครอบคลุมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งเกษตรกรผู้ประกอบการ และผู้บริโภค ภายใต้นโยบาย ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และขยายโอกาส เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าไทย ให้เข้มแข็ง เป็นธรรม และเติบโตอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้มอบนโยบายในการขับเคลื่อนองค์กรที่สำคัญในด้านการปรับตัวสู่องค์กรดิจิทัล โดยนำเทคโนโลยีไปพัฒนางานให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส และยังคงมุ่งมั่นพัฒนารูปแบบการให้บริการประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง จากรูปแบบ Walk-in และขยายช่องทางการให้บริการแบบออนไลน์ มาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อลดระยะเวลาในการติดต่อราชการ รวมทั้งลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชน ให้สามารถติดต่อสอบถามงานบริการได้ณแห่งเดียว หรือ One Stop Service ทำให้กระทรวงพาณิชย์ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี อี ซี ซี อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา
ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ ตั้งอยู่บนชั้น สาม ของอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง พร้อมอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ รถไฟฟ้า เรือ หรือรถส่วนตัว ด้วยระบบป้ายบอกทางที่ชัดเจน และการออกแบบพื้นที่ที่โปร่งโล่ง แสงสว่างเพียงพอ และเอื้อต่อการไหลเวียนอย่างเหมาะสม ภายในศูนย์บริการมีระบบคิวอัตโนมัติ จุดแรกรับคัดกรอง และพื้นที่บริการที่จัดสรรไว้อย่างเป็นระเบียบ โดยระบุชื่อผู้รับผิดชอบ และหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไว้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งจุดประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ศูนย์ยังออกแบบพื้นที่ตามหลัก Universal Design รองรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เช่น จุดบริการน้ำดื่ม เก้าอี้พักคอย คอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูล ตลอดจนการติดตั้งอุปกรณ์เตือนภัย และแถบเตือนตามมาตรฐานสากล เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้มาใช้บริการ พื้นที่โดยรอบของศูนย์บริการประชาชน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการสร้างพื้นที่สีเขียว บำรุงรักษาต้นไม้ และปรับภูมิทัศน์ให้ร่มรื่น สะอาด ปลอดบุหรี่ พร้อมส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน มีการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ และจัดกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด Zero Waste เช่น การลอยกระทงออนไลน์ การส่งอีการ์ดแทนการ์ดกระดาษ และการรีไซเคิลสิ่งของใช้แล้ว กระบวนการให้บริการของศูนย์ถูกจัดลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจน เพื่อให้ประชาชนเข้าใจง่าย และใช้บริการได้สะดวก พร้อมให้คำปรึกษาตามภารกิจหลักของกระทรวง อาทิ การจดทะเบียนธุรกิจ การยื่นคำขอด้านทรัพย์สินทางปัญญา การให้คำปรึกษาผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่เชื่อมโยงกับพาณิชย์จังหวัดและทูตพาณิชย์ทั่วโลก รวมถึงการรับเรื่องร้องเรียนหรือร้องทุกข์ ซึ่งมีช่องทางการติดต่อที่หลากหลาย เช่น สายด่วน หนึ่งสองศูนย์สาม ไลน์ Official แอท ม็อกบอท อีเมล เว็บมาสเตอร์ แอท เอ็ม โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และระบบแชทออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์กระทรวงพาณิชย์ นอกจากนี้ยังมีห้องสมุดดิจิทัล Moc Library และศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว บุคลากรของศูนย์ได้รับการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง ผ่านหลักสูตร e-learning และคู่มือปฏิบัติงานที่ชัดเจน เพื่อยกระดับการให้บริการที่มีมาตรฐานเดียวกันในทุกช่องทาง พร้อมทั้งมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ แก่เจ้าหน้าที่ที่มีผลงานโดดเด่น การพัฒนาบริการประชาชน ดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยใช้ผลการสำรวจความต้องการของผู้ใช้บริการ และเจ้าหน้าที่ มาพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น การเพิ่มที่จอดรถ พื้นที่พักคอยหน้าห้องประชุม และการติดตั้งตู้กดน้ำดื่มเป็นต้น ด้านดิจิทัล ศูนย์ได้พัฒนาแพลตฟอร์ม Moc Online One Stop Service ให้เป็นศูนย์รวมงานบริการออนไลน์ของกระทรวงพาณิชย์ในจุดเดียว ครอบคลุม ห้า ด้านหลัก ได้แก่ หนึ่ง บริการด้านทะเบียนธุรกิจ สอง บริการด้านทรัพย์สินทางปัญญา สาม บริการด้านการค้าระหว่างประเทศ สี่ บริการด้านการค้าภายในประเทศ ห้า บริการด้านสารสนเทศและกิจกรรม ทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี Fully Digital ลดการใช้เอกสารซ้ำซ้อน ผ่าน Smart Card Reader และระบบ Moc Account ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐแบบเรียลไทม์ ศูนย์ยังใช้ระบบ Moc e-Service รวมบริการจากทุกหน่วยงานไว้ที่จุดเดียว พร้อมคำแนะนำ Step by Step อาทิ บริการ ดี บี ดี Bid Regis ที่ได้รับการพัฒนาโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ด้วยแนวคิด สะดวก ง่าย ถูกต้อง รวดเร็ว ปลอดภัย และประหยัดค่าใช้จ่าย เพื่อยกระดับสู่รัฐบาลดิจิทัล นอกจากนี้ยังมีระบบข้อมูลสถิติการค้าระหว่างประเทศ ในรูปแบบเว็บแอปพลิเคชัน ที่ใช้งานได้ทุกอุปกรณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงระบบรับเรื่องร้องเรียน Moc e-Petition ที่เชื่อมโยงหน่วยงานส่วนกลาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัด และระบบ จี ซี ซี หนึ่ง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  โดยใช้บัญชี Mock Account หรือ ไทย ดี เพื่อให้บริการได้รวดเร็ว ลดความซ้ำซ้อน และติดตามเรื่องร้องเรียนได้อย่างต่อเนื่อง ศูนย์ยังมีระบบแชทบอทและ All Chat Service ที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบคลุมทุกช่องทาง เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก และ Live Chat พร้อมส่งต่อเจ้าหน้าที่เมื่อต้องการข้อมูลเชิงลึก มีแพลตฟอร์ม Mock Event สำหรับบริหารจัดการกิจกรรมของกระทรวงแบบครบวงจร โดยใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ และแนะนำกิจกรรมที่เหมาะสมแก่ผู้ใช้บริการ กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ยังได้เชื่อมโยงข้อมูลนิติบุคคล กับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ภายใต้ระบบให้บริการเชื่อมโยงข้อมูลธุรกิจ โดยบูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ผ่านศูนย์กลางแลกเปลี่ยนข้อมูลภาครัฐ นอกจากนี้ ศูนย์ยังพัฒนาระบบ call center และระบบ ซี อาร์ เอ็ม เพื่อรองรับการให้บริการที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์บริการประชาชน มีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมจัดทำแผนบริการความต่อเนื่อง เพื่อรองรับทุกสถานการณ์ และได้รับการรับรองมาตรฐานความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ปัจจุบัน ศูนย์มีผู้ใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และมีระดับความพึงพอใจสูงถึง เก้าสิบหกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังเป็นต้นแบบในการพัฒนาศูนย์บริการของกระทรวงพาณิชย์ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ และพร้อมเปิดรับหน่วยงานภาครัฐอื่น ๆ เข้าศึกษาดูงาน และยกระดับมาตรฐานร่วมกัน
ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ยังคงมุ่งมั่นพัฒนา และยกระดับมาตรฐานการให้บริการประชาชน ด้วยระบบเทคโนโลยีและนวัตกรรม การให้บริการที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว เป็นธรรม และโปร่งใส และเป็นต้นแบบให้กับ เจ็ดสิบหก ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ ในสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ รวมทั้งเปิดโอกาสให้องค์กรภาครัฐเข้าศึกษาดูงาน เพื่อยกระดับมาตรฐาน การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน สามารถรับบริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ไร้มิติด้านเวลา โดยขับเคลื่อนการให้บริการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างไม่หยุดยั้ง สอดคล้องกับค่านิยมของกระทรวงพาณิชย์ที่ว่าเชี่ยวชาญการค้าก้าวหน้านวัตกรรม เป็นธรรม โปร่งใส ใส่ใจประชาชน